อะไรคือสิ่งที่ขาดหายไป อะไรคือเคล็ดลับที่แท้จริงที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้เราจะมาไขรหัสความลับนั้นด้วยกัน จากหลักการทางวิทยาศาสตร์ ผสมกับภูมิปัญญาด้านจิตใจ จาก Dr Joe Dispenza นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิต พวกเราถูกสอนกันมาตลอดว่า ความคิดคือทุกสิ่ง ความคิดสร้างสรรค์โลก ความคิดกำหนดชีวิต เราเชื่อว่าถ้าเราคิดบวก เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเราควบคุมความคิดได้ เราจะควบคุมชีวิตได้ แต่ลองมองย้อนกลับไปในชีวิต คุณเคยพยายามคิดบวกอย่างหนักไหม เคยพยายามควบคุมความคิดตัวเองหรือเปล่า ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน หรือว่ามันยังวนลูปอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ว่าความคิดไม่สำคัญ ความคิดเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ความคิดเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งแห่งการรับรู้ภายใน แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นสิ่งที่ทรงพลังกว่า และมักถูกมองข้ามไปก็คือ พลังงานของความรู้สึก เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนภูเขาน้ำแข็ง ส่วนที่เรามองเห็นเหนือน้ำก็คือความคิดของเรา เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆ แต่ส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ ส่วนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นแหละคือความรู้สึก เป็นมวลน้ำแข็งที่ใหญ่โตมหาศาล Dr Joe Dispenza อธิบายว่า ความคิดสร้างสนามพลังงานก็จริง แต่ความรู้สึกต่างหากที่เป็นเหมือนแม่เหล็กทรงพลัง ที่ดึงดูดความเป็นจริงเข้ามาในชีวิต ความคิดเหมือนเข็มทิศที่บอกทิศทาง แต่ความรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเรือชีวิตของเราไป ถ้าเข็มทิศบอกทิศทางถูกต้อง แต่เครื่องยนต์ไม่ทำงาน เรือก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่นเดียวกัน ถ้าเราคิดบวกอย่างเดียว แต่ความรู้สึกข้างในยังขัดแย้ง ยังเต็มไปด้วยความสงสัย ความกังวล พลังงานของเราก็จะไม่สอดคล้องกับการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิด แต่เป็นการปรับจูนพลังงานความรู้สึก ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาตั้งหาก และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความคิดเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของพลังงานทั้งหมดที่เรามี คำถามก็คือ แล้วพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคืออะไร พลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริง นั่นคือพลังงานที่ Dr Joe Dispenza เรียกว่า Quantum Field ลองจินตนาการถึงโลกของพลังงาน โลกที่เล็กกว่าอะตอมลงไป เป็นโลกที่กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคย ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด ในโลกของพลังงานนั้น ทุกสิ่งคือพลังงาน สสารและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกัน ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ความคิดของเราก็เป็นพลังงาน ความรู้สึกของเราก็เป็นพลังงาน และพลังงานเหล่านี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน Dr Joe Dispenza อธิบายว่า ความรู้สึกนั้นมีความถี่ทางพลังงานที่สูงกว่าความคิด เหมือนคลื่นวิทยุที่มีความแรงมากกว่า สัญญาณก็ย่อมชัดเจนกว่า เมื่อเราส่งคลื่นความถี่ของความคิดออกไป มันก็มีพลังงานในระดับหนึ่ง แต่เมื่อเราส่งคลื่นความถี่ของความรู้สึกออกไป พลังงานนั้นก็จะทวีคูณลองนึกภาพว่า หากคุณกำลังเปิดวิทยุและปรับคลื่นไม่ตรงสถานี คุณก็จะได้ยินแต่เสียงซ่าซ่าไม่ชัดเจนอะไร แต่เมื่อไหร่ที่คุณปรับคลื่นตรงสถานี คุณจะได้ยินเสียงเพลง เสียงพูดที่คมชัดไพเราะได้ ความรู้สึกของเราก็เหมือนคลื่นวิทยุ ถ้าความรู้สึกของเราไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆ ชีวิตเราก็จะเหมือนวิทยุที่คลื่นไม่ตรงสถานี มีแต่เสียงรบกวนและไม่ชัดเจน แต่เมื่อไหร่ที่เราปรับจูนความรู้สึกให้สอดคล้องกับความปรารถนา ชีวิตเราก็จะเหมือนวิทยุที่คลื่นตรงสถานี ทุกอย่างชัดเจน สวยงาม และไพเราะได้ การทำ Quantum Field คือการปรับจูนคลื่นความรู้สึก ให้ตรงกับสถานีแห่งความปรารถนาของเรา เป็นการสร้างสนามพลังที่ดึงดูดความเป็นจริงที่เราต้องการได้ ไม่ใช่แค่การคิดว่าอยากได้ แต่เป็นการรู้สึกว่าได้มันมาแล้ว ไม่ใช่แค่การหวังว่าจะเป็น แต่เป็นการรู้สึกว่าเราเป็นมันแล้ว ลองนึกภาพคุณอยากมีความรักที่ดี ไม่ใช่แค่คิดว่าอยากมีแฟนที่ดี แต่ต้องรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น มีความสุขของการมีคนรักที่ดีอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่จินตนาการภาพความรัก แต่ต้องสวมบทบาทเป็นคนที่อยู่ในความรัก รู้สึกถึงอารมณ์ ความรู้สึกของคนที่ได้รับความรักนั้นอย่างเต็มเปี่ยม แล้วเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ก็เท่ากับคุณกำลังส่งคลื่นความถี่ของความรักที่ทรงพลังออกไปในจักรวาล และจักรวาลก็จะตอบสนอง ด้วยการดึงดูดความรักที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นี่คือหลักการพื้นฐานของ Quantum Field เป็นพลังงานความรู้สึกที่เหนือกว่าความคิด คือพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ อย่างที่คุณอาจจะไม่เคยจินตนาการมาก่อน เมื่อเราเข้าใจหลักการของ Quantum Field แล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร เราจะปรับจูนอารมณ์ของเราได้อย่างไร ให้สอดคล้องกับความปรารถนาที่เราต้องการ Dr Joe Dispenza ได้แนะนำสามเทคนิคสำคัญ ที่จะช่วยให้เราปรับจูนอารมณ์ และสร้าง quantum field ที่ทรงพลัง เพื่อดึงดูดชีวิตที่เราต้องการได้ เทคนิคแรกนี้คือ การได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นจริงๆ หัวใจสำคัญของ quantum field ไม่ใช่แค่จินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการ แต่ต้องรู้สึกเหมือนกับว่า เราได้มันมาแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่คิดว่าอยากมีสุขภาพดี แต่ต้องรู้สึกถึงพลังงานความสดชื่น ความกระปรี้กระเปร่าของคนที่มีสุขภาพดี ไม่ใช่แค่คิดว่าอยากมีเงินทองมากมาย แต่ต้องรู้สึกถึงความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกมีอิสระทางการเงิน แบบคนร่ำรวย เคล็ดลับก็คือ การสวมบทบาทเป็นตัวเราเอง ในเวอร์ชั่นที่ได้สิ่งนั้นมาแล้ว ไม่ใช่แค่การแสดงแต่เป็นการดำดิ่งสู่ความรู้สึกนั้นจริงๆ ลองหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่า คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว อาจจะเป็นบ้านใหม่ รถใหม่ ความสัมพันธ์ที่ดี หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ จากนั้นให้สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง มีความสุข ตื่นเต้น หรือสงบ ให้เราดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้น แล้วปล่อยให้มันแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย เราต้องซึมซับความรู้สึกนั้นให้ลึกที่สุด ทำเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริงนั้นแล้ว ให้เราทำซ้ำเทคนิคนี้เป็นประจำทุกวัน วันละ ห้าถึงสิบ นาที ยิ่งคุณฝึกฝนบ่อยเท่าไหร่ Quantum Field ของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เทคนิคที่สองคือ การขอบคุณจากใจจริง การขอบคุณเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิง ที่เติมพลังให้กับ quantum field เมื่อเราขอบคุณจากใจจริง เรากำลังส่งคลื่นความถี่ของความรัก และความกตัญญูรู้คุณออกไป ซึ่งเป็นพลังงานที่ทรงพลังอย่างมาก การขอบคุณนั้นไม่ใช่แค่การพูดคำว่า ขอบคุณ แต่มันเป็นความรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างแท้จริง เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจ ทั้งกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และสิ่งที่เรากำลังจะได้รับ การขอบคุณจากใจ มันไม่ใช่แค่คำพูด เราอยากให้คุณลองเขียนรายการ ที่คุณรู้สึกอยากขอบคุณในวันนี้ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นแสงแดดที่อบอุ่น อาหารอร่อยๆ หรือคนที่คุณรัก เมื่อเขียนรายการเสร็จแล้ว ให้คุณลองอ่านแต่ละข้อความช้าๆ และรู้สึกถึงมัน ค่อยๆสัมผัสถึงความซาบซึ้งใจ ที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณ ไม่ใช่แค่บอกว่า ขอบคุณ ย้ำอีกครั้ง ต้องรู้สึกขอบคุณจริงๆ จากส่วนลึกก้นบึ้งของจิตใจ แล้วยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ Quantum Field ของคุณก็จะยิ่งแรงขึ้นและดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น เทคนิคที่สามคือ การปรับสมดุลอารมณ์ หมายถึงการตระหนักรู้อารมณ์ของตัวเอง และปรับจูนอารมณ์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนา เช่นในระหว่างวัน ให้เราลองสังเกตอารมณ์ตัวเองดู คุณกำลังรู้สึกอย่างไร มีความสุข เศร้า โกรธ หรือกังวล ถ้าคุณรู้สึกดี มีความสุขสงบ แสดงว่าอารมณ์ของคุณสอดคล้องกับ Quantum Field ที่ทรงพลังแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกแย่ เศร้า โกรธกังวล แสดงว่าอารมณ์ของคุณกำลังขัดแย้งกับ Quantum Field อยู่ และเมื่อคุณตระหนักรู้ถึงอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์แล้ว ให้รีบปรับจูนอารมณ์ทันที ยกระดับอารมณ์ทันที อย่าปล่อยให้อารมณ์ลบเหล่านั้น ครอบงำคุณนานเกินไป มันมีหลายวิธีในการปรับจูนอารมณ์ เช่นการทำสมาธิ การฟังเพลงที่ชอบ การออกไปเดินเล่นในธรรมชาติ การได้พูดคุยกับเพื่อนที่เข้าใจ หรือทำกิจกรรมที่คุณรัก จงเลือกวิธีที่เหมาะกับคุณ เพื่อทำให้อารมณ์ของคุณดีขึ้น และเมื่ออารมณ์ของคุณดีขึ้นแล้ว Quantum Field ของคุณก็จะกลับมาทรงพลังอีกครั้ง เมื่อคุณได้ลองฝึกฝนสามเทคนิค เพื่อการปรับจูนอารมณ์อย่างสม่ำเสมอแล้วล่ะก็ คุณก็จะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังของ Quantum Field เป็นพลังงานของความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ มันไม่ใช่แค่การดึงดูดสิ่งของภายนอก เช่นบ้าน รถเงินทอง หรือความสัมพันธ์ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน เป็นการยกระดับความคิดและอารมณ์ความรู้สึกสู่การเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Quantum Field ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการขอพรจากจักรวาล แต่เป็นประตูสู่การค้นพบตัวเองในระดับลึก เป็นการเชื่อมต่อกับศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เมื่อคุณใช้ Quantum Field คุณจะเริ่มตระหนักว่า คุณไม่ใช่แค่ความคิดของคุณ คุณไม่ใช่แค่ร่างกายของคุณ แต่คุณเป็นมากกว่านั้น คุณเป็นพลังงานบริสุทธิ์ คุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล คุณมีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ในการสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนาได้ Quantum Field จะช่วยให้คุณได้ปลดล็อกข้อจำกัดทางความคิด ปลดล็อกความเชื่อเก่าๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ กรอบความคิดที่บอกว่า คุณทำไม่ได้ คุณไม่เก่ง หรือคุณไม่คู่ควร เมื่อคุณปรับจูนอารมณ์ให้สอดคล้องกับความปรารถนาแล้ว คุณจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เห็นโอกาสใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะกล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะลงมือทำตามความฝัน เพราะคุณเชื่อมั่นในพลังของตัวเองแล้ว และเชื่อในพลังของจักรวาล Quantum Field ไม่ได้สัญญาว่า ชีวิตจะราบรื่นไร้อุปสรรค แต่สัญญาว่าคุณจะมีพลังในการรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ เมื่อคุณเจอความท้าทาย คุณจะไม่หวั่นไหวไม่ท้อแท้ แต่คุณจะใช้ความรู้สึกเชิงบวกเป็นพลังขับเคลื่อนให้ก้าวต่อไป คุณจะมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต เรียนรู้และเติบโตจากทุกปัญหา และกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ฉลาดขึ้นและมีความสุขมากขึ้น Quantum Field ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ยาวิเศษที่เสกชีวิตให้ดีขึ้นทันที แต่เป็นกระบวนการฝึกฝนจิตใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วย Quantum Field แล้ว คุณจะดึงดูดความสุขความสำเร็จ ความรักและทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ทำอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนและไม่ต้องพยายาม ชีวิตของคุณจะไหลลื่นเหมือนสายน้ำที่ไหลรินอย่างอิสระ มีความสุขสงบและถูกเติมเต็มในทุกย่างก้าวได้ มาถึงส่วนสุดท้ายในวันนี้แล้ว เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อเปิดโลกพลังงานความรู้สึก เกี่ยวกับ Quantum Field ที่เหนือกว่าความคิด ก่อนจากกันเราขอสรุปหัวใจสำคัญของ Quantum Field อีกครั้ง หนึ่งคือความรู้สึกทรงพลังกว่าความคิด ความรู้สึกนั้นมีความถี่ และเป็นพลังงานที่สูงกว่าความคิด อารมณ์ของคุณเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดความเป็นจริงแบบจริงๆ ดังนั้นการปรับจูนอารมณ์ให้สอดคล้องกับความปรารถนา คือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และสามเทคนิคสำคัญก็คือ หนึ่ง สัมผัสความรู้สึกนั้นจริงๆ คุณต้องรู้สึกเหมือนได้สิ่งนั้นมาแล้ว และสวมบทบาทนั้นและดื่มด่ำกับความรู้สึกในปัจจุบันให้ได้ สอง คือการปลุกพลังความรู้สึกขอบคุณ ต้องรู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งดีๆในชีวิต ทั้งในตอนนี้ และสิ่งที่จะได้รับในอนาคตอีกด้วย ต้องรู้สึกจริงๆไม่ใช่แค่คำพูด อย่าลืมว่า คีย์คืออารมณ์ แล้วอารมณ์เท่ากับความเป็นจริงใหม่ สาม คือการปรับสมดุลอารมณ์ จงตระหนักรู้และปรับจูนอารมณ์ลบให้เป็นบวกอยู่สม่ำเสมอ ด้วยการทำสิ่งที่รัก ฟังเพลงที่ชอบหรืออื่นๆ อย่าจมอยู่ในอารมณ์ด้านลบนานเกินไป เมื่อเกิดขึ้นก็ให้รู้ตัว แต่ไม่ไปเป็นมัน และสุดท้าย Quantum Field เท่ากับการตื่นรู้ มันไม่ใช่แค่การดึงดูดสิ่งของภายนอก แต่เป็นการยกระดับความคิดและอารมณ์ความรู้สึก เป็นการได้เชื่อมต่อกับศักยภาพที่แท้จริงภายในตัวคุณ จากวันนี้เป็นต้นไป เราอยากให้ลองนำเทคนิค Quantum Field ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราอยากให้เริ่มจากการฝึกสัมผัสความรู้สึกนั้นจริงๆ ให้ทำทุกๆเช้าก่อนเริ่มต้นวันใหม่ เพื่อสร้างสนามพลังงานใหม่ ให้ลองจินตนาการถึงวันที่คุณปรารถนาเป็นวันที่ยอดเยี่ยม จงเห็นภาพว่าวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสุดๆของคุณ และรู้สึกถึงความสุข ความสำเร็จ ความราบรื่น ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในระหว่างวันก็หมั่นสำรวจความรู้สึกตัวเอง ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ และเมื่อเจออารมณ์ลบ อย่าจมอยู่กับมันนาน รีบปรับจูนอารมณ์ด้วยเทคนิคต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ จำไว้ว่า คุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัว พลังแห่งความรู้สึกของ Quantum Field เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆ และเราขอเป็นกำลังใจให้คุณ เริ่มต้นการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ด้วยพลังความรู้สึกของคุณเอง และอย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์หรือข้อคิดเห็นของคุณที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ เราอยากอ่านเรื่องราวของคุณและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน สุดท้ายเราขอให้พลังงาน Quantum Field นำทางชีวิตของคุณไปสู่ความสุข ความสำเร็จ ความรัก และความสงบภายในที่คุณปรารถนาได้ ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ